สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎา จันทร์พูลรหัสประจำตัว 68301040141 Input S1 X1 S2 X2 S3 X3 Overload X4 Output K1 Y1 H1 Y2 K2 Y4 H2 Y3 หลักการทำงานเมื่อกดสวิตช์ S2 ส่งผลให้ K1 และหลอดไฟ ตัวที่ 1 ทำงาน เมื่อกด S3 ส่งผลให้ K2 และหลอดไฟตัวที่ 2 ทำงาน เมื่อกด S1 ส่งผลให้วงจรทั้งหมดหยุดทำงาน แต่เมื่อกด S2 และ S3 จะสลับการทำงาน K1 และ K2 จะทำงานไม่พร้อมกัน ขอบคุณครับ